สวัสดีครับ วันนี้เรามาจากรายการ one two one easy อ่าวันนี้เป็นงานแรกที่เราจะออกนอกสถานที่ วันนี้เราจะมาดูคอนเสิร์ตของ Tattoo Colour จากของ ยู ทู เค นะครับ ในชื่อของว่าของมันแรงของ Tattoo Colour เราจะมาดูกันว่างวดนี้ Tattoo Colour จะมาปล่อยของแรงที่เราอยู่กับ Tattoo Colour แล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่าในวง Tattoo Colour มีอะไรแรงครับ
กินตัว
กินตัวกินปาก ไม่ใช่ครับจริงๆอันนั้นมันก็แรงอยู่แล้วแหละเวลาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จเหงื่อมันออกมันก็แรงนะครับแต่ว่าจริงแล้วความเป็นเพื่อนกันครับความเป็นเพื่อนเราแรงมากเพราะคบกันมานานมากแล้วสิบสี่ปี
ครับผม
ยืมตังค์กันได้ไม่ต้องคืนก็ได้ทุกวันนี้
เหรอ
แรง
กี่ล้านแล้วครับ
อะไรนะครับ
กี่ล้านแล้วครับ
โอ้จะไม่ถึงแสนครับถ้าถึงแสนมันคงฟ้องผมแล้วครับ
เราไม่ถึง <laughs> ครับแล้วผมมาจากเว็บไซต์ one two one easy dot com นะครับ
ครับ
คือ easy easy คำว่า easy เนี่ยพี่คิดนึกถึงอะไรบ้างครับ
คำว่า easy ผมคิดถึงว่าผู้หญิงชื่อซี่ครับ
ซี่อะไรเซ็กซี่หรือว่ายังไงครับอธิบายคำว่าซี่
เอ้ยไม่ผมผมชื่อ อีส้ม easy นี่
เออ และคิดว่าในวงนี้ใครใครใคร easy สุดครับ
easy สุดนะครับน่าจะเป็นจำครับเพราะว่าผมยืมตังค์จำบ่อยแล้วจำ easy มากเวลาจำจะยืนนะครับแต่ว่าจำจะคิดดอกเบี้ยตอนปลายเดือนมันก็จะเป็น easy มากจำขอห้าหมื่นนะแล้วจะห้าหมื่นได้เดี๋ยวกูไปหักกับพี่ก๊อฟนะ
อ่า
<laughs> easy มาก
ครับ อยากจะฝากถึงคนชาวเว็บไซต์ของ ยู ทู เค ด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับชาวเว็บไซต์ YouTube Play นะครับขอบคุณมากๆที่ชอบ Tattoo Colour ชอบ Small Room นะครับก็พวกเราก็ตั้งใจทำงานกันนะครับใครที่ชอบเพลงของพวกเราก็ซื้อซีดีจริงซื้อแผ่นจริงดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมายแล้วก็จะได้ดูคอนเสิร์ตใหญ่อย่างยิ่งใหญ่เพราะเราจะได้มีเงินไปจัด production ดีๆให้ดูนะครับก็ฝากด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แทททูคัลเลอร์ นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ